สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ วันนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ดีมากเลยครับ ได้มา จุดนี้คือจุดที่สำคัญ เรามองว่ามันมีเรื่องราวที่ดีๆ มากเลยฮะนี่คือความโชคดีของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม และก็รวมทั้ง FC ด้วยครับ รู้แนวคิดมุมมองเรื่องมาที่ไป ที่นี่คุณพี่แนะนำตัวอีกนิดหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วย ใช่ไหมใช่
<laughs> ค่ะ
โอเคฮะแนะนำช่วยแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ ชื่อพี่สุนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ทำธุรกิจจริงๆเนี่ยเราเปิดร้านอาหารอยู่ริมกวานพะเยา
ชื่อร้านอะไรพี่
ชื่อร้านครัวออโรรา
ครัวอโรรา
แอดกวานค่ะ
เปิดได้กี่ปีแล้วฮะตรงนั้น
เปิดได้มาประมาณ 6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีนะ FC เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไปที่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้แวะมาที่นี่ แต่ตรงจุดนี้คือจุดที่สำคัญ ใช่ไหมนี่คือบ้านเกิดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็อันนี้จะเป็นบ้านที่เราอยู่เองค่ะ พอดีเราก็จะทำส
อืม อือฮึ
วนผักไว้ด้วยค่ะ
ก็คือผัก
ปลูกในบ้าน
อะไรฮะ
จะมีทั้งผักออร์แกนิก แล้วก็มีผักไฮโดรโปนิก
อ๋อมีสองเลยนะมีสองเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะมี 2 อย่างค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นคือความพิเศษนะฮะนี่คือที่มาที่ไปที่ทำให้ช่อง
ค่ะ
MRON บ่าวเหนือที่ติดตามดูว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วคืออะไร แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารก็มีเริ่มต้นจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ คือเริ่มต้นจากสวนผักก่อนไหมหรือว่าตรงนู้นก่อน
จริงๆ ถ้าเริ่มจริงๆ เราเริ่มจากเราอยากเปิดร้านอาหารก่อน
อ๋อ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดร้านอาหารเนี่ยเรามีการวางแผนเตรียม
อืม ว่า
ว่าเราอยากจะทำร้านอาหารที่มี ที่ปลูกผักของเราเองเพราะว่า
ต้องมีวัตถุดิบตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากได้วัตถุดิบที่ปลอดภัยเพื่อประโยชน์กับผู้บริโภคเขาจะได้มีเพราะว่า
อืม อ่า
เดี๋ยวนี้บางทีเราไปในตลาดจะเจอผัก
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เรารู้กันอยู่ว่ามีการฉีดยาฆ่าแมลงเราก็เลยอยากจะ
อืมอืม อือหือ
ปลูกผักเพื่อให้มีวัตถุดิบกับร้านเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยเตรียมศึกษาการปลูกผักล่วงหน้าก่อนเปิดร้านประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
และแต่ก่อนที่จะมา สนใจเรื่องของการเปิดร้านอาหารเนี่ยเคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าทำงานประจำนู่นนี่นั่นมาก่อนครับ
อ๋อทำงานประจำค่ะปกติ
ปกติทำอะไรนะฮะ
ทำจริงๆทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อเป็น พยาบาลวิชาชีพ
เป็นคุณหมอค่ะ
อ๋อเป็นคุณหมอเลยเหรอโอ้น่ากลัว
ค่ะ <laughs>
<laughs> พูดถึงคุณหมอกลัวเข็มฉีดยาไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคุณหมอสายไหนฮะ
สายอายุรกรรมค่ะ
อ๋ออายุรกรรมเวช
ค่ะ ค่ะ
แต่ early หรือยังยังอะ
ยังค่ะตอนนี้ยังทำงานอยู่ค่ะ
โอ้โห รวยแล้วรวยอีก <laughs> รวยซ้ำซ้อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเยี่ยมมากเลยฮะนี่แต่มีแนวคิดที่อยากจะ
ค่ะ
ทำอาชีพเสริมนะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่
ใช่ค่ะ ค่ะ
โฟกัสในเรื่องของการ ความปลอดภัย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอานี่คือความสุดยอดนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แนวความคิดที่ทาง <coughs> คุณหมอได้ มีแนวความคิดตรงนี้
ค่ะ
ต้องถามอย่างนี้หนึ่งว่า อีกกี่ปีฮะเกษียณ
อีกประมาณ12-13ปีเกษียณ
อ๋อ 12-13 ปีนะฮะเหนื่อยไหมอาชีพคุณหมอ
ค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ FC เป็นเรื่องธรรมดานะไม่มีอะไรฮะ อาชีพทุกอาชีพมันต้องมีความเหน็ดเหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องอดทนนะเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้อง ยอมรับว่านี่คือความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณหมอนะฮะแล้วก็มีคนที่
ค่ะ
เคียงบ่าเคียงไหล่นะฮะ มีคุณแม่นะเมื่อสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งว่านี่คือความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงๆด้วยว่าการทำธุรกิจความมุ่งมั่นตรงนี้นะฮะแต่ที่สำคัญผมมองว่าที่นี่นะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะร้านอาหารครัวโลล่าเนี่ยมันถูก ไม่รู้สิ มันน่าจะเป็นต้นแบบนะฮะ มีในเรื่องของ ทัศนคติมุมมองที่มันละเอียดอ่อนมากกว่าคือร้านอาหาร ทั่วๆไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคุณหมอหรือเปล่าเรื่องที่มีแบบนี้อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีส่วนค่ะ
ใช่ไหมฮะ
พอดีส่วนหนึ่งที่
อืม
เปิดร้านอาหารเพราะว่า คิดว่าที่บ้าน
อืม
ทำอาหารอร่อย <chuckles> คุณแม่กับแฟนทำอร่อย <laughs> ก็เลยเปิดร้านอาหาร
จริงอ่ะ อ๋อ สุดยอดครับได้ เอ้า
แล้วก็เลยเราก็เลยปลูกผักเพราะเราอยากมีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็อีกอืย่างหนึ่งที่ร้านนี่ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงเราก็ทำเองปั่นเองมาจากบ้านเลย
อ ม อืม
เราส่วนใหญ่ก็คือพยายามทำเองเพื่อให้รสชาติมาตรฐานอร่อยแล้วก็มาตรฐาน
อืม อืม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  แล้วจริงๆแล้วเนี่ย แฟนของคุณหมอนี่ต้องไปเป็นเชฟอยู่ที่นั่นหรือเปล่าไม่ใช่
ก็ไปช่วยดูบ้างค่ะแต่ว่าเราก็จะมีเชฟที่ร้านซึ่งจริงๆเชฟที่ร้านเรานี่เป็นคนแถวในหมู่บ้าน
บ้าง บ้างใช่ไหมฮะ อืมซึ่งมีความรู้ความสามารถทางด้านนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่หลายคนค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่คือความสุดยอด FC ครับเป็นองค์ความรู้เป็นภูมิปัญญานะฮะคนในชุมชนนะฮะที่จะแบ่งปันที่จะ บอกต่อนะฮะในเรื่องราวความอร่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า FC ได้ผ่านมาทางพะเยานะฮะ อย่าลืมหาให้เจอ ร้านอะไรนะฮะ
ครัวออโรราแอดกวานค่ะ
ครัว นะฮะบรรยากาศใช้ได้เดี๋ยวยังไงนะฮะช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมจะไปรีวิวต่อที่นั่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ สั้นๆวันนี้ไม่อยากจะรบกวนเวลาคุณหมอมากนักเพราะว่ามีภารกิจเยอะแยะนะฮะแต่จะไปคุยต่อกับ แปลงผักนะฮะแปลงผักที่นี่เป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นไฮโดรโปนิก ออร์แกนิกนะฮะเราจะไปดูว่าอ๋อที่นี่ จริงหรือเท็จอย่างน้อยจะเป็นตัวการันตีว่าครัวอโรรา พูดจริงทำจริง นะการันตีนะพูดจริงทำจริงนะฮะว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
วัตถุดิบที่เราคัดสรรที่เราเลือก เริ่มที่ ตรงนี้นะฮะ FC อยู่ตรงนี้นะฮะเริ่มที่ใจเริ่มที่ใจฮะเพราะฉะนั้น FC หรือนักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมที่กำลังดูช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมเนี่ยลองดูว่า ถ้าได้แวะมาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ กลิ่นอายรสชาติของอาหารที่ครัวโรล่า การันตีได้เลยว่าปลอดภัย นะครับนี่คือความชัวร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตามเข้าไปดูในแปลงผักครับว่าที่นี่ยังไงบ้างโอเคครับ FC ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับผมจรุศักดิ์สุจริตธรรมครับชื่อเล่นชื่อเอครับ
พี่เอ
ครับผม
นี่คือจะดูแลในเรื่องของ เขาเรียกว่าสวนผักหรือว่าแปลงผัก
การ ครับ ครับ
ทั้งหมดของครัวโรล่า
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วพี่
7 ปีแล้วครับ
7 ปี
ครับ
เรียนจบสายไหนมาถามตรงไปตรงมา
ครับ ช่างยนต์ครับ
จับช่างยนต์แต่มาทำสวนผัก
ครับผม ครับ <chuckles>
มันเริ่มต้นยังไงฮะมันตรงนี้มันถึง จากช่างยนต์นี่มันต้องเอ๊ะทำไมต้องมาทำสวนผัก
เมื่อก่อนผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถพ่วงรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็พอดีก็ไปไปมามา
ครับ
แฟนก็เลยอยากจะให้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่คือเป็น
ครับจุดเริ่มต้นครับ
เสร็จแล้วก็ ทำไมปิ๊งเรื่องสวนผัก
ครับ สวนผักนี่ ทาง <chuckles>
คือเราคิดยังไงถึงต้องตัดสินใจว่าต้องไปเลือกสวนผัก
ครับ ครับก็อยากจะให้ <laughs>
ยังไงฮะ
ครับ
อือฮึ ในขณะที่เราเคยมีประสบการณ์มีความรู้นู่นนั่นเกี่ยวกับช่างยนต์แล้วมาทำสวนผักเนี่ย มันไม่ยากเกินไปหรอ
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจยังไง
ก็ไม่ยากหรอกครับ ครับ
ไปศึกษาตรงไหนมาฮะ
ก็ ที่บ้านก็เคยปลูกผักปลูกอะไรมาด้วยครับที่นครสวรรค์ครับ
ที่ไหนฮะบ้านอยู่ อ๋อนครสวรรค์เป็นคนอำเภออะไร
ครับ ชุมแสงครับ
อ๋ออยู่ชุมแสง
ครับ
หมายความว่ามีพื้นฐานในการทำสวนผัก
ครับผม
แต่ไม่ใช่สวนผักไฮโดรนะหรือว่าเป็น
ไม่ใช่ครับก็ปลูกผักไว้กินไว้ทานอะไรเงี้ยครับ
ทั่วๆไป อ๋อครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มองว่าอ๋อตรงนี้ น่าจะเป็นโอกาส
ครับ
อืม เป็นจุดเริ่มต้นคือแฟนอยากจะให้ กลับมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ที่บ้าน
กลับมาอยู่ด้วยกันครับ ครับ
มาอยู่ที่บ้านมาอยู่พะเยาว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องหา
ครับ
จุดที่จะตรงนี้ได้ก็เลย
ครับ
ตัดสินใจที่จะทำ
ครับ
ผัก แต่ทำไมไม่ทำผักปลูกผักทั่วไปทำไมต้องเป็นผักไฮโดรทำไมต้องเป็นผักไฮโดรออร์แกนิก
ผักไฮโดรผักไฮโดรนี่มัน เรา ผักไฮโดรนี่ปลูก
ครับ
ครับ
ยังไงฮะ มันดูแลง่ายกว่าหรือว่า ยังไงมีความต่างกันยังไง
ก็ดูแลง่ายกว่าครับครับ
โอเคครับ FC เดี๋ยวเราตามเข้าไปว่าผักไฮโดรและผักไฮโดรโปนิกเนี่ยของพี่เอเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว ตามเข้าไปดูครับผมเชิญนะครับพี่เอครับ
ครับ
อ๋อ นี่คือ
สะระแหน่ครับ
สะระแหน่
ครับ
หมายความว่าผักที่เราปลูกทั้งหมดเนี่ยพี่เอครับ เราป้อนไปที่ครัวโรล่าอย่างเดียวหรือว่าตลาดที่อื่นด้วย
ก็จะมีตลาดในเมืองด้วยครับนิดหน่อยครับ
อ๋อ
แล้วก็
แต่หลักๆอยู่ที่
ครัวออโรร่าครับ
ครัวโรล่า
ครับ
ใช้เยอะเลยเหรอ
ใช้เยอะครับ
นี่คือสะระแหน่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคโอเคครับ FC นี่เป็นรายละเอียดเรื่องของการออกแบบ เราออกแบบยังไงพี่เอว่าเราต้องปลูกผักชนิดนี้ประเภทนี้ตามนี้อย่างนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับสะระแหน่นี่มันจะใช้เยอะครับ
ใช้เยอะ
ครับใช้เยอะครับใช้วันหนึ่งครัวออโรร่าใช้วันเป็นโลครับ ครับผม
เพราะว่า หมายความว่าเมนูของครัวโรล่านี่ จะมี ตรงนี้ต้องใช้
ครับ
ผักกลุ่มนี้
ครับ
นะฮะแล้ว ที่นี่ฮะเราปลูกอะไรบ้างครับพี่เอครับ
ก็มีปลูกกะเพราสะระแหน่
อ๋อ
ผักชีครับ
อ๋อ
ครับ
ที่มันต้องใช้
ในร้านนะครับครับ
อ๋อสุดยอดครับไปตามไปดูสิครับ FC ฮะเป็นเรื่องที่ไม่แปลกในเรื่องของการออกแบบนะฮะสวนผักแต่ละสวนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรโปนิกหรือออร์แกนิกนี่นะฮะมีความต่าง ตรงนี้ถือว่าเป็น ออร์แกนิกใช่ไหมฮะหรือเป็นออร์แกนิกนะฮะ
ใช่ครับ
ลองต่อลองเดินต่อครับมีที่ไหนบ้างฮะลองเดินพาเดินชมหน่อยฮะ การแยกระหว่างผักออร์แกนิกกับไฮโดรโปนิกนี่มีความต่างกันยังไงฮะ
ไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิกก็คือ
ครับ ผักที่ปลูกในรางครับ
ในรางคือในน้ำใช้น้ำแล้วก็จะ
ครับ ใช้น้ำบนครับ
มีสูตรนู่นนี่นั่น
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ตรงนี้เราปลูกกับดิน
ปลูกกับดินครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ปลูกกับดิน ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ใช่ไหมฮะใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
หมายความว่าโอเคนะแปลงนี้เราเห็นแล้วนะฮะชัดเจนมากเลยว่า มีกะเพราก็ต้องใช้นะฮะ มี
ผักชีครับ
ผักช
ครับผักชีกำลังขึ้นครับ
ีโอ้โห ในรอบปีเนี่ย เราก็ต้องวางแผนให้ชัดเจนว่าต้องป้อนให้กับร้านครัวโรล่าของเราได้
ครับตลอดครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประมาณนี้พื้นที่อยู่ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็ปลูกหมุนเวียนกันไปนะฮะ
ครับ
อ๋อโอเคฮะเดินตาม FC เดินตามมาได้เลยครับ บรรยากาศอาจจะแดดนิดหนึ่งฮะไม่เป็นไรครับ
มีปลูกกะเพรา
มี
โหระพาครับโหระพา
โหระพา อ๋อ เราก็คือพยายามจะ
ข่าตะไคร้ก็มีครับครับ
นะฮะเพื่อจะมาใช้ใน นี่คือความต่างนะฮะ หลักๆเนี่ย เราป้อนอยู่กับที่ร้านอาหารอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ เราไม่ได้เน้นว่าต้องนอกจากที่เหลือจากเราใช้เราถึงจะได้ไป ให้
ขายที่ตลาด
กับตลาดที่อื่นนะฮะ
ครับ ครับ
FC อ่ะลองไปดูนี่เป็นบรรยากาศของผักออร์แกนิกนะฮะ FC ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าผักไฮโดรโปนิกของพี่เอเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เราจะมุดมุ้งเข้าไปเลยนะครับโอ้โหอลังการเหลือเกิน
ข้างนี้
อืม
มีตั้งโอนะครับ ปลูกตั้งโอ
อ๋อ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
อ๋ออันนี้คือ สลัดนะฮะ
ครับฟิลเล่ครับตัวนั้น
อันนี้คือฟิลเล่
ครับ
นะฮะอ๋ออันนี้แหละฮะ
Red Oak ครับ
red แต่สี
แต่สีมันจะไม่ค่อยใช่ครับ
จืด อ๋อสีจืดตัวนี้แหละฮะ
ข้างในจะเข้มหน่อยครับ ในคอร์สครับ
ครอส
ครับ
ก็คือทางร้านมีเมนูสลัดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ก็เมี่ยงปลาเผาปลาทอดนะครับ
ก็ใช้ผักนี้เหรอฮะ
ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับครับ
อันนั้น ถ้าเป็นขึ้นช่ายก็คือกลุ่มยำ
ต้มยำ
อ๋อ FC ครับ ภาพที่เราเห็นตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ผักกลุ่มของไฮโดรโปนิก นะฮะที่ จะส่งป้อนเข้ากับครัวโรล่านะฮะนี่คือ เป็นความตั้งใจ ของคุณหมอและคุณเอนะฮะ ที่ จะส่งต่อในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะฮะคนที่รักสุขภาพ คนที่ใส่ใจในเรื่องราวของพวกนี้ นะฮะและผักกลุ่มนี้ได้ส่งตลาดไหมฮะ
ก็เป็นบางครั้งครับ
บางครั้งถ้ามัน
ครับ จะ
มากมีมากเกินไป
ครับ
ก็ส่งไป
ที่จะส่งโรงพยาบาลนะครับไปครับขายที่โรงพยาบาล
อ๋อ ฮ่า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  เพราะว่า มี connection ตรงนั้นอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคสุดยอดมากเลยครับ FC ฮะตามมาดูครับ อืม ก็คือเป็นสลัดต่างๆนะฮะ ประสบการณ์ของคุณเอนี่7 ปีเนี่ย ยังไงบ้างฮะกับเรื่องราวของผักเนี่ย อืม อันนี้ชื่ออะไรนะฮะ
อันนี้สวยครับคอร์สครับสลัดคอร์สครับ
คอสสลัดคอส ปกติถ้าส่งตลาดนี่กิโลเท่าไหร่ฮะ
กิโลละ100ครับ
กิโลละ100 โอ้โห
ครับ
สูงนะ
ขาย
ราคาสูงนะฮะค่อนข้างจะสูง อันนี้แหละฮะ
อันนั้น butterhead ครับ
อะไรนะฮะ
butterhead ครับ butterhead
Butterhead
ครับ butterhead
FC ผมอาจจะไม่ค่อยสันทัดกับอีตระกูลผักเท่าไหร่
butterhead
ดูแบบงงๆนะฮะ ตัวนี้แหละฮะ
อันนี้ green oak ครับ
Green Oak
ครับ
Green Oak Red Oak
ครับ
นะเริ่มแล้วนะ <laughs> อันนั้นคือ red ตัวนี้สีเข้มหน่อยคำว่า red นะฮะ
อันนู้น red oak ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่ FC นะฮะนี่เป็นเรื่องราวที่ คุณหมอแล้วก็คุณเอได้ตั้งใจนะฮะได้ตั้งใจเพื่อ อยากจะให้ ทำให้ ผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพะเยาเองหรือแขกไปไทยมานะฮะถ้ามีโอกาส ผ่านมาพะเยานะฮะ มีเวลานะฮะหิว แวะได้ครับครัวอโรรานะฮะใกล้ๆวัดศรีขุมคำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆวัดศรีขุมคำบรรยากาศดีมากเลยที่นั่นเพราะผมเคยไปนั่งหลายครั้งยอมรับนะการันตีช่อง MRON ยังการันตีครับแต่วันหน้านะฮะจะขออนุญาตคุณหมอแล้วก็ ไปทำรีวิวที่นั่นว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เด่นๆนะฮะ นี่คือเป็นเรื่องราวที่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ แวะมาพูดคุยนะฮะ ว่าจะคุณเป็นคุณเอเป็นคุณหมอเองนะฮะที่ <coughs> ถือว่าเป็นผู้เสียสละนะที่ตัดสินใจทำธุรกิจแบบนี้ได้นะครับ <laughs> และนี่เป็นความสุดยอดครับผมนะ FC ครับถ้ามีเวลา ผ่านมาทางนี้อย่าลืมนะครับ พะเยารอเธอไม่ใช่แค่ ตรงนั้นนะครับไม่ใช่ผ่านมาแค่ชายคว้านนะฮะ ลองแวะนะครับร้านอาหารที่ดี มีคุณภาพมีความอร่อยแล้วก็ ปลอดภัย นะฮะมีความใส่ใจในเรื่องราวแบบนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครัวโรล่าแล้วก็สวนผักอะไรนะฮะ
สวนผักคุณยาย
คุณตาคุณยาย
สวนผักคุณยายตรงนี้สำคัญมากนี่คือรากเหง้า นะถือว่าเป็นรากเหง้านะฮะเป็นรากเหง้าสถาบันครอบครัวถือว่าเป็นรากเหง้าของ องค์ประกอบอื่นในสังคมนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่ากันครับ FC ขอบคุณ FC ทุกคนทุกครั้ง ที่ยังติดตามช่องตรง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับ เราจะเจอกันคลิปหน้า อย่างมีความสุขนะฮะสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยนะฮะร่ำรวยร่ำรวยนะฮะตลอดไปครับ FC สวัสดีครับ